สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาเรียนด้วยกันวันนี้ก็คืออารยธรรมอียิปต์ โดยครูอรรถสิทธิ์ ศรีเมือง เราไปเรียนด้วยกันเลยครับ จากภาพที่คุณครูเปิดให้นักเรียนดู นักเรียนคิดว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ใด คำตอบก็คือ มหาพีระมิดแห่งกีซา แล้วมหาพีระมิดแห่งกีซาเนี่ยตั้งอยู่ที่ประเทศใด คำตอบก็คือประเทศอียิปต์ถูกต้องครับ ก็คือพีระมิดเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรครับนักเรียน พีระมิดเนี่ยมีความสำคัญก็คือชาวอียิปต์โบราณเนาะเขาสร้างพีระมิดขึ้นมาเพื่อเก็บพระศพของฟาโรห์และเชื้อพระวงศ์นะ เพราะว่าชาวอียิปต์เนี่ยเขาเชื่อว่าดวงวิญญาณของฟาโรห์เนี่ยจะใช้ยอดของพีระมิดนะครับเป็นเส้นทางเสด็จสู่โลกเบื้องหน้านะครับ จากภาพที่คุณครูเปิดให้นักเรียนดูอ่านักเรียนดูภาพเล็กอ่าภาพแรกก่อนภาพเล็กๆ ภาพเล็กๆเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นใครอ่าภาพเล็กๆเนี่ยก็คือภาพของฟาโรห์ตุตันคาเมนเนาะอ่าส่วนภาพใหญ่ล่ะ ภาพใหญ่ที่คุณครูขึ้นให้ดู อันนั้นคืออะไรอ่าภาพใหญ่ก็คือหน้ากากของตุตันคาเมน หรือหน้าตาหน้ากากของอ่าฟาโรห์ตุตันคาเมนเนาะอ่าแล้วคุณครูถามต่อว่า คุณครูอยากทราบว่าอ่าฟาโรห์เนี่ยเขามีหน้าที่ทำอะไรอ่าฟาโรห์เนี่ยมีหน้าที่เป็นผู้ปกครองสูงสุดเนาะอ่าทำหน้าที่อะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คุ้มครองความปลอดภัยให้แก่ประชาชนจากใครล่ะ จากศัตรูภายนอกนั่นเอง อย่างที่สองก็จะเป็นการออกกฎหมายโดยอ่าออกกฎหมายจากฟาโรห์ถือว่าเป็นกฎหมายที่อ่าเป็นกฎหมายของประเทศเลย อย่างที่สามก็จะเป็นส่งเสริมทางด้านการเกษตร อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ ก็มีการขุดคลอง การสร้างเขื่อนอย่างนี้เนาะ อย่างที่สี่ อย่างที่สี่ก็จะเป็นการส่งเสริมการค้าขายกับต่างแดนเพื่อให้มีความมั่นคงมั่งคั่งเนาะ อย่างที่ห้าเลย อย่างที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นผู้นำทางศาสนา ก็มีการดำรงสถานะเป็นเทวกษัตริย์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของฟาโรห์นะ พอเราเห็นภาพพีระมิด พอเราเห็นภาพฟาโรห์แล้ว เรามาดูดีกว่าว่าอารยธรรมของอียิปต์เนี่ยหรืออียิปต์โบราณเนาะมันเป็นมายังไง มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนเนี่ยเข้าสู่อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์เป็นอารยธรรมที่มีความยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลก มีถิ่นกำเนิดในดินแดนใกล้เคียงกับอารยธรรมของเมโสโปเตเมีย อารยธรรมอียิปต์เนี่ยเป็นอารยธรรมที่หลายๆคน หรือเป็นอารยธรรมที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และมีผลพัฒนาการทางด้านความคิดในหลายๆด้านเลย เนื่องจากอะไร เนื่องจากมีมรดกทางสถาปัตยกรรม อย่างเช่น พีระมิด แนวความคิด ความเชื่อเกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับปรัชญาอีกด้วย อียิปต์โบราณตั้งอยู่ระหว่างโลกตะวันตกและก็โลกตะวันออก โลกตะวันตกก็คือดินแดนที่อยู่ล้อมรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนโลกตะวันออกเนี่ยก็ได้แก่ดินแดนเมโสโปเตเมีย แล้วก็ดินแดนในแถบแม่น้ำสินธุนะ ทิศเหนือของอียิปต์ก็จะหลดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนทางทิศตะวันตกก็ติดกับทะเลทรายซาฮารา อียิปต์เนี่ยนับว่าเป็นดินแดนที่สมบูรณ์เลย เนื่องจากมันตั้งอยู่บนสองฟากฝั่งของแม่น้ำไนล์ ซึ่งแม่น้ำไนล์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากแม่น้ำอื่นๆ ก็คือไหลตัวจากภูเขาในทางทิศใต้สู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางทิศเหนือ มันทำให้มีผลต่อการดำเนินชีวิตของชาวอียิปต์ แล้วก็ชาวอียิปต์ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีเส้นทางคมนาคมสายหลักด้วยนะ ชาวอียิปต์ก็ได้แบ่งแม่น้ำไนล์ออกเป็นสามช่วงเนาะ ก็เรียกว่าอียิปต์ตอนบนและอียิปต์ตอนล่างนะ อียิปต์ตอนบนและอียิปต์ตอนล่างเนี่ยเข้าเป็นอาณาจักรเดียวกัน และตั้งเมืองเมมฟิสขึ้นมา ซึ่งเป็นเมืองหลวง ประวัติศาสตร์ของยุคอียิปต์ราชวงศ์จึงเริ่มต้นขึ้น ประวัติศาสตร์ของอียิปต์เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ยุค ยุคแรกก็คือยุคราชวงศ์เริ่มต้น ยุคที่สองก็จะเป็นยุคราชวงศ์เก่า ส่วนยุคที่สามก็จะเป็นราชวงศ์กลาง และยุคที่สี่ก็เป็นยุคราชวงศ์ใหม่ ยุคราชวงศ์เริ่มต้นเนี่ยอยู่ในช่วง สามพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล โดยเริ่มตั้งแต่พระเจ้าเมเนส พระเจ้าเมเนสเนี่ยก็ได้รวบเมืองต่างๆเนาะ ทั้งอียิปต์ตอนบนและอียิปต์ตอนล่างเนี่ยเข้าเป็นอาณาจักรเดียวกัน และก็ได้มีการเข้าสู่ราชวงศ์ที่หนึ่งและราชวงศ์ที่สอง ยุคนี้เนี่ยถือว่าเป็นยุคที่สร้างอียิปต์ทำให้อียิปต์ตอนนั้นเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นและมีความเข้มแข็ง ต่อมาก็จะเป็นยุคราชวงศ์เก่า ยุคราชวงศ์เก่าหรือยุคราชยุคที่สองนะก็อยู่ในช่วง สองพันหกร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาลนะ โดยเริ่มจากราชวงศ์ที่สามของอียิปต์ ในตอนนั้นเนี่ยอียิปต์เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ทำให้มีการย้ายเมืองหลวงเนาะไปยังเมืองต่างๆตาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิด มีราชวงศ์ที่ปกครองต่อมาอีกสองราชวงศ์ก็คือราชวงศ์ที่เก้าและราชวงศ์ที่สิบ ในยุคนั้นเนี่ยอียิปต์เนาะมีฟาโรห์ปกครองตั้งแต่ราชวงศ์ที่สามจนไปถึงราชวงศ์ที่หก ซึ่งในยุคที่สองของอียิปต์เนี่ยราชวงศ์ที่โดดเด่นเลยก็จะเป็นราชวงศ์ที่สี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาได้มีการสร้างพีระมิดที่มีขนาดใหญ่มากมาย โดยเฉพาะพีระมิดอ่า ของฟาโรห์ฟูคูฟูที่เมืองเซนะ ต่อมาก็จะเป็นยุคราชวงศ์กลาง ยุคราชวงศ์กลางเนี่ยอยู่ในช่วง สองพันสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล ระหว่างที่ราชวงศ์ที่ สิบเอ็ด ถึงราชวงศ์ที่ สิบสาม เนี่ย ฟาโรห์ที่มีบทบาทในการสร้างความรุ่งเรืองให้กับอียิปต์ในยุคนี้เลย ก็คืออาเมนเนมเฮตที่หนึ่ง อาเมนเนมเฮตที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นบุคคลที่ทำให้อียิปต์ในยุคกลางเนาะมีความเจริญรุ่งเรืองมาก ก็คือมีความเป็นยุคทองในด้านเศรษฐกิจ สถาปัตยกรรม มีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำ มีวรรณคดีทั้งบทร้อยแก้วร้อยกอง ซึ่งยุคนี้ มันเป็นยุคช่วงของอารยธรรมบาบิโลนนะ เป็นช่วง ช่วงเดียวกัน เออ อารยธรรมบาบิโลนเนี่ย ในตอนนั้นก็มีพระเจ้าเนาะ ฮัมมูราบี แต่ความรุ่งเรืองของอียิปต์เนี่ยก็ได้ถูกชะงักลง เพราะว่าอะไรเกิดการลุกรานของกลุ่มชนปศุสัตว์เร่ร่อน ก็คือ พวกฮิกโซส พวกฮิกโซสเนี่ยเขามีความเก่งกาจในการสู้รบกว่าชาวอียิปต์ อ่าก็เลยทำให้สามารถครอบครองอียิปต์เนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ต่อมาในยุคที่สี่ ยุคที่สี่เนี่ยก็จะเป็นยุคราชวงศ์ใหม่ ยุคราชวงศ์ใหม่เนี่ยอยู่ในช่วง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อยสามสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล ระหว่างราชวงศ์ที่ สิบเอ็ด และถึงสิบสามเนี่ย เมื่อชาวอียิปต์เนาะเขาได้ก่อกบฏและมีชัยที่เหนือกว่าชาวฮิกโซสนะ มันจึงเกิดราชวงศ์ที่ สิบแปด และก็มีการขยายอาณาเขตไปยังดินแดนซีเรีย ปาเลสไตน์ ฟินิเซีย เพราะว่าอะไร เพราะว่าดินแดนพวกนั้นเนี่ยเขามีอาณาเขตที่มันกว้าง สมัยนี้เนี่ยเขามีอ่าเขาเลยมีขนานนามว่า สมัยจักรพรรดิ แต่พอมาหลังๆเนี่ยอำนาจการปกครองส่วนกลางเนี่ยมันค่อยๆลดลง พวกเหล่าขุนนางที่เคยปกครองเมืองห่างอ่าเมืองที่อยู่ไกลๆเนาะเมืองห่างไกลเนี่ยเขาก็เริ่มมีความแข็งขืนต่ออำนาจมากขึ้น จนถึงประมาณ เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล อียิปต์เนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ต่อชาวอัสซีเรียน ชาวอัสซีเรียนเนี่ย ทำให้ชาวอียิปต์พ่ายแพ้ไปเนาะ เมื่ออาณาจักรเปอร์เซียได้เข้ายึดครอบครองครอบครองเมโสโปเตเมียเนี่ย อียิปต์ก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซีย แล้วก็ในประมาณ สามร้อยสามสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล ดินแดนอารยธรรมทั้งเมโสโปเตเมีย เปอร์เซีย และอียิปต์ก็ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ดังนั้นเนี่ยอารยธรรมของอียิปต์เนี่ยเขาก็ได้สร้างมรดกเลยไว้มากมายหลายด้านแก่โลก การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆของชาวอียิปต์โบราณเนาะ มันก็ไปสู่เขาเรียกอะไรล่ะ ความอยู่รอด ความโหดร้ายของธรรมชาติ แล้วก็เป็นแรงผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทางศาสนา ความคิดชีวิตหลังความตายอีกด้วย ชาวอียิปต์เนี่ยเขาก็ได้มีการนับถือพระเจ้ามากมายเลย ทั้ง อ่าชุมชน มีวัด มีวิหารศักดิ์สิทธิ์ มีที่ประกอบศาสนพิธีทางศาสนา มีการบูชาเทพเจ้า แล้วก็ดวงวิญญาณของพวกฟาโรห์ชาวอียิปต์เนี่ยนับถือเทพแทบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นหมาในจระเข้ฮิปโปแมวอะไรเงี้ย คือเขานับถือหมดเลย แล้วก็ในเวลาต่อมาเนี่ยหรือช่วงเวลาต่อมา เขาก็มีการบูชาสัตว์ ก็ได้เปลี่ยนเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์โดยแบบสมบูรณ์เนาะ หลังจากที่ครูได้บรรยายเนื้อหาข้างต้นไปแล้วนะครับ เนี่ยต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม ซึ่งครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นห้ากลุ่ม ในการแบ่งกลุ่มเป็นห้ากลุ่มเนี่ยก็ครูจะมีหัวข้อให้ทำนะครับ ก็มีห้าหัวข้อ หัวข้อแรกเลยก็จะเป็นความเป็นมาของอียิปต์ หัวข้อที่สองก็จะเป็นเศรษฐกิจและสังคม หัวข้อที่สามก็จะเป็นการปกครอง หัวข้อที่สี่จะเป็นความเชื่อทางศาสนา และ หัวข้อที่ห้าก็จะเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาการ ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย ออกมาสุ่มจับฉลาก โดยให้ตัวแทนของกลุ่มหนึ่งคนออกมาสุ่มว่าจะได้หัวข้ออะไร พอได้หัวข้อกันไปแล้วเนี่ย ครูก็จะให้นักเรียนไปนั่งระดมความคิด แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ โดยทำงานผ่านอินโฟกราฟิก พอทำงานเสร็จแล้วครับ ครูก็จะให้ นักเรียนภายในกลุ่มเนี่ยมานำเสนอ ในหัวข้อที่ตนเองได้ หัวข้อที่นำมาเสนออะไรที่จะเอามานำเสนอในหน้าชั้นเรียนก็จะเป็น นักเรียนภายในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มของเราที่เราได้ออกมาคัดเลือกหัวข้อแล้วเนี่ยก็ ภายในกลุ่มเนี่ยระดมความคิดกันว่าอย่างไงบ้างครูก็จะให้นักเรียนมานำเสนอ อ่าหลังจากที่คุณครูให้เราไปทำงานกันเนาะแล้วเพื่อนเนี่ยก็ได้มามีการ present แลกเปลี่ยนความรู้กันในห้าหัวข้ออ่าเรามาดูหัวข้อกันแรกหัวข้อแรกเนี่ยเพื่อนได้สรุปมาว่าอ่าด้านการเมืองด้านการเมืองการปกครองเนี่ยสังคมในอียิปต์ตอนนั้นเนาะเขาได้แบ่งออกเป็นสามชนชั้นใช่ไหมครับก็จะเป็นชนชั้นสูงชนชั้นสูงก็จะมีอ่าเชื้อพระวงศ์นักบวชพวกขุนนางส่วนชนชั้นกลางก็จะเป็นพ่อค้า เสมียนพวกช่างฝีมือส่วนสุดท้ายก็จะเป็นชนชั้นล่างชนชั้นล่างเนี่ยก็ได้แก่พวกชาวนาพวกใช้แรงงานนอกจากนี้แล้วเนี่ยฟาโรห์เนาะก็เป็นบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดหรือว่าก็คือหัวหน้านักบวชของอ่าเทพเจ้าเนาะซึ่งเป็นจอมเทพสูงสุดนั่นเอง อันนี้ก็คือจากที่นักเรียนได้ไปสรุปมาในด้านการเมืองการปกครอง ส่วนด้านถัดมาด้านถัดมาเนี่ยเพื่อนๆก็ไปสรุปมาใช่ไหมระดมความคิดในกลุ่มมาแล้วว่าความเชื่อทางศาสนาความเชื่อทางด้านศาสนาเนี่ยเดิมทีเนาะแผ่นดินเนี่ยหรือหัวเมืองต่างๆในอียิปต์ไม่ว่าจะเป็นทั้งอียิปต์ทั้งบนทั้งอียิปต์ล่างเนี่ยเขาก็ได้นับถือนะเทพเจ้าต่างๆเนาะต่อเนื่องกันแล้วเนี่ยการรวมแผ่นดินเนี่ยก็ยังมีความเชื่อแบบพหุเทวนิยมโดยมีเทพเจ้าเนี่ยเป็น เทพสูงสุดเนาะชาวอียิปต์ก็เลยเชื่อว่า พระองค์เนี่ยเทพเจ้าเนาะก็เป็นผู้สร้างโลกสร้างสรรค์รวมทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งปวง นี่ก็เป็น ที่สมาชิกภายในกลุ่มที่ได้ในหัวข้อความเชื่อทางศาสนาได้สรุปมาใช่ไหมครับนักเรียน ส่วนทางด้านที่สามก็จะเป็นด้านสถาปัตยกรรมใช่ไหมสถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือจากที่พวกหนูได้ไปรวบรวมมาใช่ไหมที่เราเรามานำเสนอเนาะก็จะเป็นการสร้างพีระมิดพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดของอียิปต์เลยก็จะเป็นพีระมิดของฟาโรห์คูฟูเนาะที่เมืองกิเซเนาะ ต่อไปก็จะรวมไปถึงการประดิษฐ์ตัวอักษร การประดิษฐ์ตัวอักษรเนี่ยที่ชาวอียิปต์โบราณประดิษฐ์ขึ้นเนาะก็จะมีลักษณะเขาเรียกว่าอักษรฮีโรกลิฟิก ฮีโรกลิฟิกเนี่ยก็เป็นตัวอักษรที่ชาวอียิปต์นะเขาก็ได้ประดิษฐ์ขึ้น แล้วก็เขาประดิษฐ์เนี่ยระยะเวลาก็ไล่เลี่ยกับชาวซูเมเรียนนะก็คือประดิษฐ์ตัวอักษรของชาวอียิปต์ใช้ตัวอักษรภาพบันทึกเนาะเขาใช้อะไรบ้างบันทึกเรื่องราวทางศาสนาเรื่องราวของฟาโรห์เรื่องราวของพวกดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ต่างๆรวมถึงความรู้การแพทย์อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สมาชิกภายในกลุ่มนักเรียนใช่ไหมที่ไปสรุปรวบรวมออกมาเนาะ ต่อไปทางด้านเศรษฐกิจและสังคมกลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่เนี่ยได้สรุปออกมาว่าชาวยีชาวอียิปต์โบราณเนาะเขาได้ดำรงชีวิตด้วยกสิกรรมโดยอยู่ในเขต ราบลุ่มน้ำท่วมถึงหรือเรียกแผ่นดินก็คือแผ่นดินสีดำเขาเรียกชื่อว่าเคเมตเคเมตเนี่ยเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมเหมาะกับการเพาะปลูกได้ดีพืชผลก็จะถือว่าเป็นสมบัติของฟาโรห์นะ พืชที่นิยมปลูกก็จะเป็นพวกข้าวสาลีพวกข้าวบาเล่อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐกิจและสังคมเนาะของสมาชิกกลุ่มที่สี่ที่นักเรียนได้ไประดมความคิดกันมา ส่วนหัวข้อที่ส่วนหัวข้อที่ห้า คือกลุ่มสุดท้ายที่ได้ไประดมความคิดกันมาเนาะก็คือความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการก็คือว่ากลุ่มนี้ก็ได้สรุปออกมาว่าอียิปต์เนี่ยมีความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เลขาคณิตแล้วก็พวกคำนวณการสร้างพีระมิดการสร้างวิหารการคิดค้นการนับเลขแล้วก็ คำนวณบวกลบคูณหารแล้วก็มีการ หาพื้นที่และปริมาณซึ่ง อ่าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายเนาะกลุ่มที่ห้าที่ได้ออกอ่าที่ได้รวบรวมระดมความคิดสมาชิกภายในกลุ่มอันนี้ก็จะเป็น อ่าอาณาจักรของอียิปต์เนาะที่เราได้เรียนกันมาในคาบนี้ ซึ่งนักเรียนก็ได้ทราบแล้วทั้งความเป็นมาของอาณาจักรอียิปต์การเมืองการปกครองนะครับเศรษฐกิจสังคมความเชื่อทางศาสนาและความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการของอารยธรรมอียิปต์เนาะสำหรับคาบนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนไปทำการบ้านโดยการทบทวน หรือว่าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนที่ได้ทำในหัวข้อต่างๆนะครับสำหรับการเรียนการสอนวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ